สวัสดีครับผมจารย์หลุยครับ มาดูกันนะครับสำหรับคนที่รักการถ่ายรูป พลาดไม่ได้นะครับ นี่กล้องแฟลชตัวนี้นะครับ ราคาอยู่ที่ 1,943 บาทนะรุ่น YN 560 นะครับ 11 เอาละมาดูนะครับ ปรากฏว่า อันนี้ฟรีชิปปิ้งด้วยนะครับ มาขายในเมืองไทยตัวเดียวกันเลยนะครับยี่ห้อเดียวกันนะ 1,900 ในเมืองไทยขายอยู่ที่ 2,500 นะครับ 2,550 บาทนะอย่างนี้คุณก็ทำได้เช่นเดียวกัน น่าสนใจครับสำหรับคนที่รักการถ่ายรูปพลาดไม่ได้นะแฟลชใน eBay ถูกมากๆครับ แล้วพบกับสินค้ารายการอื่น